ตะวะอีอา วะ โอ อีอีเป อีอาโอ เออ โอปะอาโอ อูอีอี อา อี อา โอ อับ อา อีอา โอ วา อา อา
การ
อา
ศึกษา
อีอา
ใบ
ไอ
ความ
วา
รู้
อือ โอ วา อา
ประการ
ตะอา
คือ
อือ
คำ
กับ
แนะนำ
เออา
คำ
กับ
ตักเตือน
ตะหัว กับ
กล่าวสอน
อาวา
โอวาท
โอวา
ของ
อปะ
สัมมา
ตะอา
สัมพุท
ตะปุ
ธเจ้า
ตะอา อา ไป กับ วับ
ชั่ว
หัว เอ
เช่น
เอ ไป
ลักขโมย
ตะโอ ไป
ทะเลาะ
ตะโอ
วิวาท
อีอา
กับคน
อาโอ
ไม่ทำ
ไป ไปกับ
ความชั่ว
วาอู
จิตใจ
อีไอ
ก็
อ
แจ่มใส
ใจใจ อ กับ
ทำความดี
กับอาอี
เช่น
อิบ บี
มีความ
วับ
เมตตา
อีอา
ต่อ
อ
ผู้อื่น
อืออือ
พูดจา
อือกา
ไพเราะ
ไปกา
ไพเราะ
ไปโง
อ่อนหวาน
อา วาย อือ
ผู้ที่
อูอี
ทำดี
กับอี
ย่อม
อา
ได้รับ
อาอา
ผล
เอ็ม
ตอบแทน
นอเอ
ที่ดี
อีอี กับ กับอี ไอ ไอ
ผ่องใส
โอไอ กับ
กำจัด
อา อี อีกับ ไอ ไอ
เศร้า
อา โอ
หมอง ออกไป
โอโอ
เศร้าหมอง
โอโอ โอไป เอ
เช่น
หัว
ความโลภ
โอ
ความโกรธ
หัวโอ
ผู้ที่
เออี
มี
บี
จิตใจ
อีไอ
ผ่องใส
อุใจ
ย่อมพบ
อาโอ
กับ
อา
ความสุข
อาโอ
ความเจริญ
อาเอ
เจริญ
อาอีเอ
การ
อาไปกับ
ไม่ทำความ ความ
หัว
ชั่ว
หัว
การ
อา
ปฏิ
จับอี
บัติ
อา
ตาม
อาอี
เบญ เบญ
บี
จะ
อา
ศีล
อี
ห้า
อา
ประการ
ยับอาเอไป
ฆ่าสัตว์
อาโอ
ฆ่า
อา
สัตว์
ตา
หรือ
เอตับอา
ร้าย
ไว้
สัตว์
อับอไป
ลัก
อะอะ
ข
อะ
โมย
โอย
สิ่งของ
อีโอ
ของ
เอ
ผู้อื่น
เออืออา
การไม่
อาไป
ประพฤติ
อาป
ผิด
อี
ลูกเมีย
อือไอ
ของ
อา
ผู้อื่น
อูอีอาปูอา